เรามาดูกันนะครับว่ากลุ่มเลิกเล่นการพนันออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายเดือนนะครับ นี่นะครับโพสต์แรกของกลุ่มเลยหยุดความคิดที่จะทำร้ายตัวเองไม่ได้เลยค่ะ เลิกนะทุกคนการพนันออนไลน์เราเล่นมา เจ็ดถึงแปด ปีมันโกง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาแรกๆมีได้มีเสียไม่เกินสามวันมันเอาคืนหมดเลยทั้งต้นทั้งดอกยิ่งเติมยิ่งลงอะไรไม่ถูกจนหมดตัว นอนวัดก็ผ่านมาแล้ว แล้วพอทำงานมีเงินก็โอนเล่นอีก มาร้อยสองร้อยไม่เอาสรุปเสียทุนจนหมดระบบมันล็อกยูส และตั้งระบบโปรแกรมให้เราถูกกี่เปอร์เซ็นต์ได้จริงๆก่อนเลิกจริงๆคือลงอะไรก็แดกหมด เลิกไม่ได้เงินเดือนทั้งเดือนเอาไปให้เขาหมดไม่น่าเกิดมาเป็น ไม่น่าเกิดมาเป็นแม่คนโอ้โหอันนี้รุนแรงจัง หมื่นสองหมดภายในสิบนาทีประเด็นคือจำทองมาเล่นทุเรศตัวเองชิบหาย จากคนที่เกลียดการพนันกลับมาติดเองชิบหายวายวอด สวัสดีครับผมอายุสิบหกปีเคยติดการพนันจนเป็นหนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าๆ เอาเงินมาจากไหน เอามาจากการที่เราเป็นพ่อค้าขายเกมครับ แล้วรับออเดอร์สุ่ม skin ไว้แบบว่ารับสุ่ม skin ในวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ให้ลูกค้าโอนเงินมาเต็มจำนวน skin ละ สองพัน ถึง สามพัน บาท จนมีเงินในบัญชี หนึ่งแสนห้าหมื่น วันนั้นกำลังนอนอยู่พี่คนหนึ่งทักมาว่าอยากลองเล่นสล็อตไหม ได้เยอะนะ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อแต่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นแบบเลือดร้อนก็เลยลอง ใช้เงินเองก่อนเติมไปครั้งแรกห้าร้อยได้กลับมา ห้าหมื่น เล่นสล็อตโลมาผมไม่รู้ตอนแรกเล่นยังไงแต่เหมือนจะ ไปกด bet สองร้อยสิบ และไหลยาวๆ ตอนนั้นดีใจมากเลือดมันสูบฉีดตื่นเต้นไปหมดและรอบนั้นก็ถอนเป็นเงินออกมาได้จริงผ่านไปสิบนาทีก็ไปเล่นอีกเล่นเป็นสาวถ้ำที่เขาว่าแตกดีเพียงเท่านั้นเงินห้าหมื่นก็หายไปกับตาเพราะเราเล่นเบ็ดสูงสุด หลังจากนั้นความโลภก็เกิดขึ้นผมได้เอาเงินลูกค้าไปเล่นจนเหลือ เก้าพัน จากแสนห้า ตอนนั้นคือเล่นตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสาม ผมอธิบายความรู้สึกตอนนั้นได้แม่นยำมาก หนึ่งคือ เรามีใจบ้าบิ่น อะไรสักอย่าง เราคิดว่าสามารถ ดันกลับมาได้ สองช่างมันสาม จุดๆๆเอ้ยและเมื่อเหลือเงิน เก้าพัน สุดท้ายผมก็ตัดสินใจซื้อ free spin ไปอีกในเกมสาวถ้ำหลังจากนั้นก็หมดตูด แล้วเมื่อถึงวันที่ต้องสุ่ม skin ให้ลูกค้าผู้เสียหายในวันนั้นประมาณแปดสิบคน ทั้งหมดต่อสายมาที่ผมผมปิดสายทิ้งหมดและอธิบายในกลุ่มว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เดินออกจากห้องพ่อนั่งร้องไห้กับแม่ที่เห็นลูกขึ้นโดนประจานหน้าเฟซ ผู้เสียหายตอนนั้นคือเข้าแจ้งความกันหมด ผมไม่รู้จะทำยังไงพ่อเดินออกมาทุบตีกระทืบเรา ร้องไห้ไปมาสองคนจนต้องร้องขอชีวิต หลังจากนั้นพ่อก็ต้องทยอยจ่ายหนี้สินให้เราทั้งหมด และปัจจุบันใช้หนี้หมดแล้ว เครียดจังค่ะ ติดหนี้รายวัน ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะบอกที่บ้านก็กลัวเขาผิดหวังในตัวเรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือเราควรเดินจากไปดีคะ สามีไม่ควรมีเมียแบบเรา ลูกไม่ควรมีแม่แบบเรา พี่ๆเสียมากสุดเท่าไหร่ครับในวันเดียว ไหนดูสิ หมื่นสองวันเดียว เก้าหมื่นในหนึ่งชั่วโมง พันห้า ห้าร้อย วันเดียวสองหมื่น สี่หมื่นสามบาท ทั้งบาร์สล็อตวันเดียว สองหมื่นแปดวันเดียว เก้าพันบาท สามแสนหกครับ แต่นานแล้วเลิกซะนะครับ แสนสี่ครับ แสนสอง สองแสน สิบล้าน หนึ่งแสนในสิบนาที สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่นค่ะ หน้ามืดเลย เก้าพัน เก้าพันสอง เก้าหมื่นสอง หนึ่งล้าน หนึ่งเดือน สามแสน หนึ่งวัน สามหมื่นในสิบนาที หกหมื่นภายในวันเดียว แสนสี่ แสนสี่บวกบวก สี่แสนภายในสองอาทิตย์ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ภายในวันเดียวเหรอเนี่ย อือหือ ห้าหมื่นสี่ หมื่นห้าวันเดียวเล่นสล็อตนะ แต่ฝากหลายรอบ สองแสนห้า สามแสน แปดหมื่นห้า หกหมื่น หนึ่งหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น โอ้โห โดนไปสองหมื่น ถือว่าเยอะมากสำหรับเด็กสิบแปด ที่ไม่มีรายได้ท้อมากครับ ช่วยหน่อยครับ ไม่ได้ทำงาน มีเงินเก็บสองหมื่น แต่หมดไปกับบาคาร่า ตอนนี้ ดิ่งจิตตกมากเลยครับ ไม่อยากทำอะไรเลย จมดิ่งมาก เสียดายเงินมากๆ เงินเก็บนานมากครับ เมื่อคืนโอนไปสองหมื่น ได้เงินถอนมาห้าพัน เดือนนี้เสียไปสองหมื่นแปด มีความรู้สึกว่ารอบนี้คือรอบสุดท้ายจริงๆ มันเริ่มอิ่มตัว เริ่มเบื่อ อยากเก็บเงินอย่างจริงจัง สามเดือนสุดท้ายของปีต้องเลิกแล้วแหละ ถ้ามาเล่นแล้วชีวิตดีขึ้น คงไม่มีใครเป็นหนี้หรอก เริ่มใหม่วันนี้คงไม่สายเกินไป เมื่อคืนเสียบาคาร่าไปห้าหมื่นแปด ตอนนี้ทุกข์ใจมากเลยค่ะ เสียใจมาก อยากได้เงินคืน เสียดายสุดๆ ไม่มีทางออก เข็ดแล้วค่ะ เข็ดจริงๆ ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว เล่นมาหนึ่งอาทิตย์ ได้คืนแปดสิบบาท เสียเป็นหมื่น ไม่เลิกก็คงเป็น เป็นควายใช่ไหมเนี่ย เต็มที่ละไม่มีอันไหนไม่โกง ใครอยากรวยให้เลิกตัดขาตัวเอง รับเงินคนพิการยังมีสิทธิ์รวยได้นะครับ แต่เล่นพนันออนไลน์นี่คิดจะบวกคงเป็นอะไรที่ฝันเฟื่อง เสีย แปดพัน บาทเหลือไว้กิน หนึ่งพัน เอาเงินมาจาก เอาเล่มรถไปเข้า ต้องจ่ายหนี้เขาเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ค่าห้องอีก หนึ่งพัน เงินออกเหลือ เจ็ดพัน บาท แทงอะไรก็ผิด แถมหน้าม้าหลอกให้แทงตามเสียหนัก ชีวิตจะเดินหน้ายังไง ใจอยากได้คืน แต่มันจะมีแต่เสียเพิ่มไหม ขอคำปรึกษาด่วนๆ วันนี้ตอนเช้าลงทุน สองร้อย ได้กลับมา หกพัน ดีใจ อยากจะโปะหนี้บัตรที่เล่นเสียไว้ ห้าหมื่น กลับไปเล่นอีก สุดท้ายเล่นไปเล่นมาเสีย แปดพัน เงินที่ได้มายังไม่ได้ใช้อะไรเลย เลิกไม่ได้ เงินเดือนทั้งเดือนเอาไปให้เขาหมด ไม่น่าเกิดมาเป็นแม่คน ของเราหมดไปล้านหก เดือนนี้กับการเล่นยี่กี่ เราเครียดมากบอกแฟนว่าจะเลิก แต่ก็ไม่เลิก เราเล่นได้มาเป็นล้านแต่เสียไปหมดเลย ตอนนี้ได้แต่ทำใจรับกรรมล่าสุดอยากเอาคืน เสียไปแปดหมื่น เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ เราต้องทำอย่างไรดี ให้ออกจากวงการนี้ ช่วยหน่อยครับ ไม่ได้ทำงานมีเงินเก็บ สองหมื่น แต่หมดไปกับบาคาร่า แล้วตอนนี้ดิ่งจิตตกมากเลยครับ ไม่อยากทำอะไรเลย จมดิ่งมากครับ เสียดายเงินมากๆ เงินเก็บนานมากครับ เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าขอสัญญาณว่าจะเลิกเล่นไม่ยุ่งกับมันละลาก่อนดีจี นี่เนี่ย อายุสิบเก้าเสียเงินเกือบสองแสนให้บาคาร่ากับสล็อต ยอมรับว่าตอนที่เสียมันรู้สึกอยากได้คืนมาก แต่เงินที่เสียไปมันเป็นลาภลอยจากการถูกลอตเตอรี่ แต่ลึกๆก็ยังเสียดาย เคยเลิกเล่นไปนานแล้วแต่กลับมาเล่นเพราะลาภลอยนี่แหละ อาการนี้มันกลับมาอีกแล้ว อยากแทงบอลมากเลยครับ แต่ตอนนี้ยังคงหักห้ามใจตัวเองได้อยู่ ทำยังไงดีครับ หมื่นสองหมดภายในสิบนาที ประเด็นคือจำทองมาเล่นทุเรศตัวเองชิบ จากคนที่เกลียดการพนันกลับมาติดเองชิบหายวายวอด แฟนติดสล็อตหนักมาก ทำทุกทางแล้ว สาบานก็ทำแล้ว ร้องไห้กราบตีนก็ทำแล้ว หนักขึ้นทุกวัน มีทางเลิกได้จริงๆไหม หรือเป็นที่จิตใจเขาไม่อยากเลิก เราเองก็เคยเล่นเคยติดแต่เลิกได้เพราะใจอยากเลิกหักดิบ พอมาเห็นแฟนตัวเองติดปวดใจเหลือเกิน ต้องกลายเป็นคนโกหกหลอกยืมเงินเพื่อนพี่น้อง เราเองก็ได้แต่บอก แต่เขาไม่ฟัง เขาบอกว่าเงินกูหาเอง กูใช้หนี้เอง มึงไม่ได้ช่วยอะไรกู จุกนะบางทีทั้งที่ตอน เธอเล่นหมดก็ใช้เงินเรา ตอนเธอตกงานเราก็หาเงินมาซื้อข้าวให้กินตอนลำบาก จะพูดไปก็ไม่หมดอะร้องไห้ต่อละกัน มีมีโพสต์อีกเยอะเลยนะครับในนี้ก็ ใครอยากอ่านก็มาที่กลุ่มนี้นะครับ ชื่อกลุ่มว่า กลุ่มเลิกเล่นการพนันออนไลน์ เลิกได้เลิกนะครับ ไม่มีใครรวยเพราะการพนัน